แต่ใช้ศัพท์ใหม่ คือใช้คำว่ากุนฉี กุนฉีนั้นหมายถึงสภาวธรรมที่เป็นมารดา สภาวธรรมที่เป็นความไพศาลอันไม่มีขอบเขตดุจดังท้องฟ้าที่ไม่มีขอบเขตนั่นคือสภาวธรรมและจิตเดิมแท้ของเราคือสภาวะแห่งกุนฉีนะคะนี่คือความหมายที่มหายานแบบซกเชนซึ่งเป็นยานย่อย ในพุทธวชิรยานเน้นเป็นพิเศษ จึงไม่ให้เรามองเพียงแค่ว่าเป้าหมายปลายทางคือกลับไปสู่จิตที่ว่างเพราะว่าจิตที่ว่างนั้นอาจจะเหมือนกับไม่มีอะไรอยู่แต่ในมุมมองของซกเชนจิตที่ว่างนั้นเป็นจิตที่มีศักยภาพแห่งการบรรลุธรรมและไม่เคยแยกออกจากสิ่งที่เรียกว่า clarity หรือว่าริกป้านะคะความกระจ่างชัดใสอันเกิดจากปัญญาภายในตัวตนจนกระทั่งมีศัพท์ในคัมภีร์มรณศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของทิเบตนะคะ เรียก สภาวธรรมที่เป็นมารดาว่ามารดาและเรียกริกป้าคือจิตแห่งการตื่นรู้ในใจเราว่าบุตร ค่ะเป็น daughter ก็ได้นะคะ mother แต่ว่าในคัมภีร์จะใช้มาผัวซึ่งแปลว่า mother กับ son เพื่อให้รู้ว่าจิตภายในของเรานั้นคือบุตรและวันหนึ่งบุตรจะประสานเป็นเนื้อเดียวกับมารดาวันที่ประสานคือวันที่เกิดการบรรลุธรรมนี่คือการอธิบายการบรรลุธรรมจากมุมมองของซกเชนนะคะ และสัญลักษณ์ของซกเชนคืออักขระอาที่อยู่ในวงรุ้งตรงกลางอักขระสีขาวนี่คืออักขระเดิมแท้และชาวทิเบตเชื่อว่านี่คือเสียงแรกที่เด็กออกเสียงเมื่อเด็กเกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่ใช่เด็กจะออกมาเป็นโอมหรือว่าเป็นอักขระที่มีสระแต่สระเดิมแท้คือสระอานะคะค่ะก็แทน primordial mind คือจิตเดิมแท้เราจึงเห็นศัพท์คำว่าจิตเดิมแท้อีกศัพท์หนึ่งที่ปรากฏในวรรณกรรมพุทธทิเบตค่ะ ตรงนี้พูดสั้นๆไปก็แล้วกันนะคะคือการอธิบายมุมมองของตรีกายจากมุมมองของซกเชนนะคะว่า nature body หรือ Dharma body นะคะคำว่ากายธรรมหรือธรรมกายของ พุทธวชิรยานนั้นยังมีแบ่งแยกกายธรรมออกเป็นกายแห่งธรรมชาติคือมีศัพท์อีกคำหนึ่งในที่นี้จึงเลือกใช้คำว่า nature body เพราะมันให้ภาพที่ค่อนข้างชัดนะคะว่ามีคำกล่าวว่า the nature body is empty like the sky, the perfection body is radiant and clear like the sun and the moon, the emanation body is colorful like rainbows. ตรงนี้เป็นคำ เป็นพระวจนะของพระเจ้าเติมพระเชนรับที่ปรากฏในภาษาทิเบตอธิบายไว้ว่ากายธรรมนั้น ว่างเหมือนท้องฟ้าก็ให้ภาพที่ชัดเจนนะคะ กายทิพย์หรือว่ากายรื่นรมกายแห่งความสมบูรณ์เป็นมีความกระจ่างชัดใสเหมือนพระอาทิตย์และพระจันทร์และ emanation body คือนิรมานกายนะคะนิรมานกายกายเนื้อนั้นมีหลากหลายสีสันเหมือนรุ้งกินน้ำนั้นตรงนี้ก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นในฝ่ายซกเชนซึ่งเป็นหนึ่งในสามมรรควิถีย่อยของพุทธวัชรยานให้ความสำคัญกับเรื่องจิตเป็นหลักค่ะเรื่องสีสันเรื่องของสัญลักษณ์ธรรมอาจจะน้อยกว่าในสายอื่นโดยเฉพาะในสายตันตระอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติที่ในฝ่ายซกเชนเน้นคือการกลับไปสู่ ช่องลมปราณและหยดธรรมชาติมีการเรียกศูนย์รวมแห่งพลังจิตว่าหยดธรรมชาติซึ่ง มักจะกำหนดให้อยู่ตรงกลางจักระหัวใจนะคะซึ่งอยู่กลางกายเราไม่ได้อยู่ตรงบริเวณอวัยวะหัวใจ จ้าหมายถึงเส้นลมปราณซึ่งจริงๆแล้วถ้าแปลให้ถูกต้องน่าจะเป็นช่องลมปราณนะคะแล้วก็ลุงก็คือลมปราณคือลมที่เราเข้ามาใช้เพื่อการภาวนาและจิกเล่ก็คือหยดธรรมชาตินะคะอันนี้ก็เป็นการภาวนาที่เพื่อให้เราบรรลุธรรมที่ย้ำเน้นซกเชนเพราะว่าซกเชนมีเอกลักษณ์ที่พิเศษกว่ามหายานโดยทั่วไป ของทิเบตและให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนกับใน นิกายมหายานแบบอื่นๆตรงที่ซกเชนเน้นว่าขอให้บรรลุธรรมในชาติเดียวและถ้าบรรลุธรรมในชาติเดียวก็จะเข้า ถึงสิ่งที่เรียกว่ากายรุ้ง Rainbow Body หรือว่ากายประภัสสร Realized Body แต่ในสังคมเราใช้คำว่าประภัสสรในหลายรูปแบบซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ซกเชนพูดถึงนะคะเราอาจจะใช้คำว่ากายรุ้งเพื่อเลี่ยงไม่ได้แปลว่าสังขารของผู้ปฏิบัติธรรมจะ สลายกลายเป็นรุ้งแต่แปลว่าขณะที่ผู้ปฏิบัติธรรมที่เข้าถึงสภาวะสูงสุดของซกเชนภาวนาสุดท้ายคือในขณะที่จิต จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสภาวธรรมจะเกิดรุ้งกินน้ำและกายหายไปเหลือเพียงอาภรณ์ที่สวมใส่ในวาระสุดท้ายเราก็มีเรื่องราวของผู้ปฏิบัติเข้าถึงกายรุ้งหลายท่าน ในอดีตในศตวรรษของเรายังไม่ได้ข่าวแต่ได้ข่าวว่ามีบางท่านคือกายหดเหลือเท่าข้อศอกอย่างนี้ค่ะคือศพหดลงเหลือเท่าข้อศอกนะคะอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของซกเชนเราเรียกว่าเทอกาวคือการพินิจแสงค่ะซึ่งไม่จำเป็นว่าผู้ทำสมาธิจะต้องอยู่ในท่าทำสมาธิอาจจะอยู่ในท่าใดก็ได้ตามคัมภีร์นะคะไม่จริงๆก็ไม่ใช่ท่าใดก็ได้คือจะมีการระบุบางทีนั่งชันเข่าหรือว่า เอามือประสานไว้ดังในรูปนะคะแล้วก็จะมีให้ตัวเองได้รู้จักจิตที่แท้ หากรู้จักจิตที่แท้นะคะได้ยินไหมคะ เสียงเบาไปไหม อ่า เด่งเด่งเด่ง เด่งดีขึ้นไหมคะได้ยินไหมคะได้ยิน คูก็ถูก แค่ยอมมานะเล่ง นะคะ <laughs> ก็ในการปฏิบัติเทอเกาเนี้ยค่ะจะ มีหลายลักษณะมากแล้วก็เป็นการปฏิบัติสำคัญซึ่งจะต้องมีเป็นลำดับไม่ใช่อยู่ๆก็มาฝึกเลยสิ่งที่ต้องการก็คือการบรรลุธรรมในชาติเดียว บางคนบอกว่าทำไมในเมื่อ ต้องการจะละกิเลสแล้วจึงปรารถนาการบรรลุธรรมในชาติเดียวเพราะการบรรลุธรรมความปรารถนานั้นถูกขับเคลื่อนด้วยอุดมคติแห่งพระโพธิสัตว์ก็คือต้องการบรรลุธรรมแล้วกลับมายังประโยชน์ต่อสรรพสัตว์นะคะไม่อย่างนั้นเราไม่รู้ว่าชาติต่อไปจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่านะคะก็กว่าจะได้ปฏิบัติถึงระดับนี้ก็จะมีขั้นตอนหลายอย่างนะคะ จริงๆเวลาไม่ค่อยมีนะคะสไลด์อีกเยอะเลย <laughs> ก็จะขอผ่านไปกว้างๆแล้วกันนะคะในเรื่องของนิกายจริงๆเรื่องของนิกายไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องความขัดแย้งแต่นิกายมีข้อดีคือครูบาอาจารย์สอนธรรมะเป็นสำนักต่างๆนะคะข้อไม่ดีก็คือเมื่อสอนแล้วลูกศิษย์เกิดความขัดแย้งก็คิดว่าสำนักตัวเองดีที่สุดสำนักอื่นไม่ดีนี่เป็นเรื่องธรรมชาติก็ทำให้เกิด ความไม่ชอบสำนักอื่นแล้วก็มีอคติมากมายแต่เรากำลังจะสลายทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ก็แค่อยากจะบอกเราว่า ในสมัยโบราณนั้นของทิเบตก่อนศตวรรษที่7ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเติงว่าเชียงรับมีเรื่องราวของสิ่งที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก่อนศตวรรษที่7แต่ประวัติศาสตร์ของทิเบตมักจะเริ่มแค่ศตวรรษที่7เหมือนกับก่อนหน้านั้นทิเบตไม่มีปรากฏขึ้นซึ่งมันไม่จริงนะคะแล้วก็จาก ศตวรรษที่7มาก็มีระบบกษัตริย์ไปจนถึงศตวรรษที่11ในสมัยนั้นเราจะเริ่มได้ยินชื่อของบุคคลสำคัญอย่างเช่นมาปะท่านมิลาเรปะนาโรปะธรรมะจากครูบาอาจารย์ของฝ่ายอินเดียได้เข้ามาและเริ่มสุกงอมนะคะตั้งแต่ศตวรรษที่12เป็นต้นไป จนถึงปัจจุบันจนกระทั่งเกิดระบบองค์ดาไลลามะขึ้นซึ่งระบบองค์ดาไลลามะก็เพิ่งเกิดในศตวรรษประมาณศตวรรษ 15-16 ไม่ได้เกิดมาก่อนนะคะแล้วก็แต่ระบบกษัตริย์ตั้งแต่ศตวรรษที่7ถึง11เมื่อหายไปแล้วก็หายไปเลยก็มีความขัดแย้งทำให้กษัตริย์องค์สุดท้ายถูกปลงพระชนหลังจากนั้นทิเบตก็ไม่เคยมีกษัตริย์อีกเลยนะคะองค์ดาไลลามะจะเหมือนสมเด็จพระสังฆราชมากกว่าที่จะเหมือนกษัตริย์ค่ะและเมื่อทิเบตเสียเอกราช 1959 จึงธรรมะของทิเบตจึงออกไปสู่ทั่วโลกรวมทั้งมาสู่เมืองไทยด้วย เมื่อกี้ได้พูดถึงยุงกรุงเพลินไปแล้วก็จะขอข้ามเรื่องวัชรยานเราอาจจะได้ยินชื่อนิกายเช่นนิงมาปาสาเกปะกาจูปะซึ่งคนไทยไปออกเสียงว่ากาคิวเพื่อให้สะดวกปากแต่ว่าคนทิเบตจะออกว่ากาจูปะและเกลุปะซึ่งเกี่ยวโยงกับองค์ดาไลลามะนะคะแล้วมีนิกายอื่นๆที่ไม่ได้รับการยอมรับเช่นโจนังปะเพราะฉะนั้นขอข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะต้องมีอีก1 ชั่วโมงที่จะอธิบายนะคะขอข้ามไป ก็จะขอข้ามจริงๆข้ามเยอะมากนะคะข้ามหน้านี้ไปแล้วกันเพียงแต่อยากจะบอกว่ามีความพยายามที่จะเชื่อมโยงความขัดแย้งในทิเบตจนทำให้เกิดเป็นการปฏิบัติแบบไม่แบ่งแยกนิกายและก็มีการเคลื่อนไหวแบบนั้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 จนถึงปัจจุบันนะคะค่ะครูที่เคลื่อนไหวแบบนั้นก็คือครูท่านหนึ่งคือพระอาจารย์กุนเทอร์ชักปาซึ่งเป็นต้นสายของพระปฐมอาจารย์ของผู้บรรยายนะคะพระอาจารย์กุนเทอร์ชักปา ก็ ท่านเกิดในศตวรรษที่ 18 แล้วก็คำสอนของท่านก็ยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบันรจนาคัมภีร์ 40 กว่าเล่มก็หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสแปลให้คนไทยได้อ่านจากภาษาทิเบตตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่ในภาษาอังกฤษค่ะและคัมภีร์2เล่มที่ท่านรจนาเป็นคัมภีร์มรณศาสตร์ซึ่งก็น่าจะมีความน่าสนใจที่จะทำให้เราเข้าใจภาพของพุทธวัชรยานชัดขึ้นเพิ่งมาถึง Key Concept จะหมดเวลาแล้วนะคะก็ขอข้ามเรื่องของกายทั้ง3พูดแล้วนะคะการยึดพระรัตนตรัย3ระดับตรงนี้เป็นหัวใจของวัชรยานถ้าเราไม่เข้าใจเราจะงงทำไมพระพุทธเจ้าเยอะแยะ วัชรยานมองว่าพระรัตนตรัยมีระดับนอกในและในสุดระดับนอกจะมีพระพุทธเจ้านะคะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระดับในมีพระอาจารย์ยี่ต่ำก็คือพระพุทธเจ้าที่เป็นหลักในการทำสมาธิพระพุทธเจ้าในระดับที่เรียกว่าพระยี่ต่ำจะเกี่ยวโยงกับคัมภีร์ตันตระส่วนพระพุทธเจ้าในระดับนอกจะเกี่ยวโยงกับพระสูตรต่างกันนะคะถ้าเราศึกษาแนวพระสูตรเราศึกษาเพียงแค่ระดับนอกของวัชรยานถ้าเราจะศึกษาวัชรยานอย่างครบถ้วนเราต้องศึกษาทั้งระดับนอกในและในสุดระดับในคือตันตระระดับในสุดคือซกเชนและทั้ง3ระดับนี้รวมกันอยู่ในบุคคลคนเดียวได้นะคะ และคันโดมาหรือว่าดากินีก็เหมือนกับเป็นสังฆะหรือกัลยาณมิตรระดับในแต่เป็นกัลยาณมิตรที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นดังพระโพธิสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์แต่อยู่ในลักษณะที่เป็นสตรี นะคะก็มีลักษณะที่เด่นของทิเบตเดี๋ยวจะมีภาพให้ดู แล้วส่วนในสุดนั้นก็มีช่องลมปราณลมและหยดธรรมชาติที่เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะคะนั่นก็เป็นรัตนตรัยฝ่ายทิเบตเรียกว่าตรงนั้นท้ายที่สุดแล้วจิตที่แท้ก็คือสรณะที่แท้ของเราพระธรรมที่แท้อยู่ข้างในแต่จะเข้าไปสู่ด้านในได้เราต้องเข้าใจนอกในและในสุดนะคะ ค่ะจึงมาถึงมรรควิถี3อย่างที่เรียกว่าสุตราตันตระและซกเชนสุตราหรือในแนวพระสูตรเน้นการละโลกเน้นละวางกิเลสจึงออกบวชและใช้ชีวิตโดยที่ไม่ยึดติดกับสังคมนั่นคืออุดมคตินะคะส่วนตันตระนั้นเน้นการภาวนาเพื่ออยู่กับกิเลสไม่หนีสังคมแต่จะเปลี่ยนกิเลสให้เป็นปัญญาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นพระยี่ต่างพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติอยู่ฌานในสมาธิส่วนพระสูตรนั้น ละกิเลสและสามารถศึกษาพระสูตรได้ด้วยตัวเองและในทิเบตมีวิธีการที่พิเศษในการศึกษาพระสูตรเราเรียกว่าโต้วาทีธรรมพอดีไม่มีรูปมาให้ดูนะคะ อันนั้นเป็นเอกลักษณ์ของทิเบตเพื่อรับปัญญาให้แหลมคมและเพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้อ่านพระคัมภีร์แล้วท่องจำพระคัมภีร์เขาต้องเอาเนื้อหาของพระคัมภีร์มาโต้วาทีและสุดท้ายในสายของซกเชนนะคะซึ่ง ในบางนิกายอย่างกาจูปะจะไม่ได้ปฏิบัติซกเชนแต่จะปฏิบัติมหามุทรานั่นคือมรรควิถีสูงสุดของเขาแต่ว่าขอเน้นเฉพาะซกเชนเป็นหลักเพราะว่าผู้บรรยายถนัดในแนวนี้นะคะก็ในสายของซกเชนก็จะเน้นการไม่ต้องละไม่ต้องเปลี่ยนแต่อยู่กับกิเลส แล้ววันหนึ่งกิเลสจะไปเองเหมือนเรามีคนที่เราไม่ชอบแล้วเขาก็อยู่กับเราในห้องแล้วเราเฉยๆไม่ยุ่งกับเขาวันหนึ่งเขาเบื่อเราเขาก็จะเดินจากไปนะคะ แล้วนอกจาก การมีสามมรรควิถีแล้วยังมีเน้นการภาวนาที่เป็นสามประตูหมายถึงว่า ต้องทำด้วยกายวาจาใจเพราะฉะนั้นคนปฏิบัติแบบวัชรยานจึงมือไม้ไม่ค่อยว่างปากไม่ค่อยว่างใจก็ต้องไม่ว่างด้วยกายบางทีเคลื่อนไหวกายกราบวาจาสวดมนต์ใจก็ทำสมาธิทั้งหมดนั้นต้องไปด้วยกันนะคะและเน้นผู้ปฏิบัติ3รูปแบบ คือขนาดดีเลิศขนาดปานกลางและขนาดแบบพอใช้เราเป็นผู้ปฏิบัติแบบไหนมีคัมภีร์แยกให้ค่ะเราเป็นคัมภีร์แบบเราเป็นผู้ปฏิบัติพอใช้เราได้คัมภีร์แบบนึงเราเป็นขนาดดีเลิศเราก็จะได้อีกอย่างหนึ่งนะคะและ เน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ต่างไปกว่าที่เถรวาทเน้นแต่ว่ามีมุมมองที่ต่างกันอย่างศีลนั้นก็จะมีทั้งศีลปาติโมกข์ศีลพระโพธิสัตว์ศีลตันตระและศีลสกเชนเพราะฉะนั้นมันมีมากมายนะคะเวลาเราไม่พอขออภัยที่ต้องพูดเร็วๆเพราะว่าอยากจะให้จบอย่างมีความหมายนิดนึงและในการปฏิบัติใดๆก็ตามจะต้องเริ่มด้วยโพธิจิตในขณะปฏิบัตินั้นจะต้อง ปฏิบัติอย่าง non grasping ก็คือไม่ยึดติดในตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนเพราะการปฏิบัติต้องนำไปสู่ สภาวธรรมและสุดท้ายอุทิศบุญกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่แค่ตัวเองและญาติพี่น้องเน้นสมมติสัตว์และปรมัตถสัตว์นะคะเน้นการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อตัวเองและผู้อื่นทำทั้งประโยชน์ส่วนตนหากบำเพ็ญประโยชน์ส่วนตนเข้าถึงกายธรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นเข้าถึงสัมโภคกายและนิรมานกายแต่จะเข้าถึงได้ต้องมีการบำเพ็ญบุญบารมีและบำเพ็ญบุญแห่งปัญญาบุญบารมี มากมายหลายอย่างคือการปฏิบัติธรรมที่มีลักษณะบุญแห่งปัญญาคือการทำสมาธิแต่ไม่มีการข้ามขั้นและไม่มีการกระโดดจะเอาแต่ปัญญาไม่เอาบารมีเพราะว่าจะต้องบำเพ็ญทานศีลขันติวิริยะสมาธิปัญญาแล้วทั้งหมดนั้นที่เราเรียกว่า six perfections หรือบารมี6แห่งพระโพธิสัตว์ต้องอยู่บนรากฐานของปรัชญาปรมิตานั่นคือเป็นปัญญานำไปสู่อีกฟากฝั่งแห่งการหลุดพ้นแปลว่าเมื่อทำแล้วต้องไม่มีอัตตาใดๆหากจะทำทานก็ทำโดยไม่มีอัตตาไม่หวังผลตอบแทนนะคะให้เป็นการให้ที่แท้ถือศีลก็ต้องแท้ทุกอย่างต้องแท้หมดนะคะจึงจะไปสู่ wisdom ในระดับที่เป็นปรัชญาปรมิตาค่ะ จะจบตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าจะดูรูปต่อดีกว่า ดูรูปต่อนิดๆนะคะ สั้นๆนะคะอันนี้คือพระอาจารย์อติชาค่ะหรือว่าอติชาชื่อภาษาทิเบตอติชาท่านเป็นบุคคลสำคัญที่นำพระพุทธศาสนาจากอินเดียเข้ามาในทิเบตในศตวรรษที่ 11 นะคะแล้วก็พระอาจารย์อติชายังนำธรรมะของพระแม่ตาราตาราโพธิสัตว์เข้าไปในทิเบตด้วยเช่นกันนะคะพระอาจารย์มิลาเรปะลักษณะของท่านจะอยู่ในท่าแสดงธรรมคีตาท่านเป็นโยคีที่ละโลกแต่เป็นโยคีตันตระนะคะ หมายความว่าท่านไม่ได้เน้นวิถีแห่งพระสูตรท่านเน้นวิถีแห่งตันตระและมหามุทราท่านอยู่ในป่าอยู่อย่างพอเพียง สวมผ้าฝ้ายแต่พระอาจารย์ของท่านคือท่านมาปะเป็นโยคีในเมืองอยู่แบบกษัตริย์ทั้งสองท่านไม่เหมือนกันแล้วครูกับศิษย์ก็ไม่จำเป็นต้องมีวิถีชีวิตที่เหมือนกันแต่ธรรมะเหมือนกันนะคะในพระเจ้าแสงกระจ่างเมื่อกี้ให้ดูทางตาแล้วก็ขอผ่านไปแต่รูปนี้อยู่ที่มูลนิธิที่หัวหินค่ะนี่คือพระยี่ต่างปางวิโรธค่ะชื่อว่าพระวัชรกีลายะท่านจะมีลักษณะเป็นกริชค่ะกริชเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมเป็นมีดปักไปบนศพศพนั้นคือกิเลสท่านเป็นพระผู้ปราบกิเลสครูรู้อาจารย์ชั้นสูงของทิเบตไม่มีใครที่จะไม่ปฏิบัติบูชาพระวัชรกีลายะหรือว่าพระภูปะเพราะว่าท่านเหล่านั้นต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสรรพสัตว์จำนวนมากถูกท้าทายด้วยมารต่างๆครูบาอาจารย์เหล่านั้น ปฏิบัติภาวนาถึงพระวัชรกีลายะเพื่อให้สามารถที่จะช่วยสรรพสัตว์อื่นๆถ้าตัวเองยังมีกิเลสอยู่ก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยคนอื่นได้นะคะอันนี้เป็นวิถีแห่งตันตระและมาจากคัมภีร์ตันตระชั้นสูงค่ะ พระคุรุรินโปเช การบรรยายเกี่ยวกับพุทธวัชรยานจะไม่สมบูรณ์ถ้าเราลืมพระองค์นะคะพระองค์เป็นครูรู้สำคัญมาจากแคว้นอุทยานซึ่งปัจจุบันก็มีนักวิจัยบอกว่าน่าจะอยู่บริเวณปากีสถานแต่ในนิกายพุทธเคยอธิบายว่าตั้งแต่ท่านเกิดจนอายุ8ขวบท่านอยู่ที่อาณาจักรทางเชียงขอก่อนที่จะไปปรากฏอยู่บนดอกบัวที่แคว้นอุทยานนะคะแล้วก็พระคุรุรินโปเชก็ได้เข้าไปในทิเบตในศตวรรษที่8โดยกษัตริย์ลุยซงเตเซนแล้วท่านก็ได้ทำให้พุทธตันตระในทิเบตได้รับการแต่ง การปฏิบัติแล้วก็กลายเป็นสถาบันนะคะมีวัดวารามมากมาย รวมทั้งวัดซัมเย่และมีการแปลคัมภีร์ต่างๆจากสันสกฤตเป็นทิเบตก็ในสมัยของท่านค่ะท่านมี8ปางและในการปฏิบัติก็มีบทสวดมากมายนะคะรูปนี้จริงๆอาจารย์เหยียนเต้นเป็นคนถ่ายแต่หาต้นฉบับจริงๆไม่เจอนี่คือพระตาราที่เชื่อว่าเป็นองค์พิเศษที่เขาเชื่อว่าพูดได้อยู่ที่เมืองเนทังที่ ใกล้ๆกับนครลาซาแล้วก็ เคยถูกขโมยไปอังกฤษเมื่อมีผู้ไปค้นพบกลับมาเจอแล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนมากที่ไป นำท่านกลับคืนมาสู่ทิเบตจึงถูกแอบไว้ในตู้ค่ะตอนที่พวกเราได้ไปสักการะท่าน พี่คนหนึ่งเป็นคนไทยไปกับคณะของมูลนิธิรีบนำไข่มุกไปสวมให้พระองค์เลยนะคะตอนที่ทางวัดนำพระองค์ออกมาแสดงไข่มุก อันแรกก็เลยมาจากเมืองไทยนะ <laughs> ที่พระองค์สวมใส่อยู่แล้วก็นี่คือลักษณะของพระทากินีค่ะทากินีจะเป็นสรณะด้านใน ของทิเบตและเป็นพระยี่ตังขณะที่เราฝึกเส้นลมปราณพระฑากินีองค์นี้มีชื่อว่าวัชรวราหีหรือภาษาทิเบตเรียกว่าดอเจพักโมหรือทูจี้กุนเทอมานะคะจะมีลักษณะแบบนี้ก็มีการปฏิบัติที่ลึกซึ้งค่ะแล้วก็อันอื่นคงผ่านไปอันนี้ขอผ่านไปนี่คือพระอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงแล้วเกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติที่ทางผู้บรรยายได้นำมา ภาวนาที่เมืองไทยนะคะชื่อพระ คับเชอร์วังโมเราเชื่อว่าถ้าเป็นพระฑากินีบนโลกมนุษย์ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วตั้งแต่ก่อนที่ทิเบตจะเสียเอกราชขออภัยหลังจากทิเบตเสียเอกราชแต่ว่าช่วงประมาณหลังปฏิวัติวัฒนธรรม อันนี้เป็นการจาริกแสวงบุญแบบทิเบตด้วยการกราบอัสดังพระประดิษฐ์ไปบนถนนและนี่คือกราบรอบภูเขาไกรลาสค่ะด้วยพลังศรัทธา นะคะและคนที่อธิบายเป็นเขาก็จะอธิบายในแนวธรรมะส่วนชาวบ้านที่อธิบายไม่เป็นแต่เขาตอบได้งดงามมากเขาบอกว่า เมื่อถามว่าทำไมถึงมากราบเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไรชาตินี้มีกายมนุษย์ที่ประเสริฐจึงขอใช้กายมนุษย์อย่างเต็มที่เพราะชาตินี้ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีปัญญาแต่ขณะที่เขากราบรู้สึกว่าเขามีปัญญาสูงมากนะคะก็ได้ ให้กำลังใจเขาแล้วก็ให้ผ้าพันคอเขาไป ส่วน ที่เขาเอารองเท้ามาไว้ที่มือนั่นคือถุงมือนะคะเพราะว่าต้องกราบไปบนถนนแล้ว มันใช้ได้ทีเดียวใช้รองเท้าแบบนี้แทนถุงมือไม่ต้องไปทำถุงมือไม้เพราะมันหนักอันนี้จะเบาค่ะ อันนี้คือรอยกราบอัสดังพระประดิษฐ์ของพระจำศีลที่วัดตกเต็นในอัมโดซึ่งเป็นวัด ที่ทางมูลนิธิได้ เคารพนับถือนะคะก็ เนี่ยค่ะอยู่จำศีลภาวนา3 ปีหลายรุ่นนะคะประมาณ10 ปีผ่านไปนะคะรอยเท้าของพระที่ภาวนานั้นก็ลึกลงบนแผ่นไม้แบบนี้นะคะทั้งรอยเท้ารอยมือปกติรูปนี้มีแต่รอยเท้าและการเดินทางของทิเบตเราก็มักจะเห็นก้อนหินที่สลักมนตราต่างๆทั้งหมดนี้คือการบำเพ็ญบุญแห่งบารมีเพื่อวันหนึ่งจะไปสู่ปัญญาแห่งระดับปรัชญาปารมิตานี่คือวัดทิเบตค่ะ และ ทิเบตก็ยังคงรักษาประเพณีของการบวชอยู่นะคะเณรเล็กๆก็มาบวชค่ะแม้ว่าปัจจุบันอาจจะเข้มงวดในเรื่องของอายุและเณรส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่รู้เรื่องแต่อย่างน้อยเป็นการปกป้องให้เณรไม่ไปทำบาป เช่นไม่ไปติดยาไม่ไปเที่ยวเล่นเพราะการที่ได้เติบโตในวัดทำให้เขาได้รับการปกป้องด้วยหนทางแห่งบุญกุศลและครูบาอาจารย์รวมทั้งกัลยาณมิตรรุ่นพี่ที่มีทั้งลุงมีทั้งน้า รุ่นพี่เหล่านั้นก็ได้สอนวิชานี่คือการสืบทอดของพระธรรมในทิเบตและการสืบทอดพุทธศิลป์นะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ในวัดทำเป็นทุกอย่าง วาดรูปก็เป็นปั้น เครื่องบูชาต่างๆก็เพราะว่าได้รับการสืบทอดตั้งแต่เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จบแล้วค่ะด้วยภาพของพระอาจารย์ชกเชนชื่อว่าชาชาดาชีแกมเซนโปเชซึ่งเข้าถึงกายประภัสสรเป็นคุรุชกเชนและคำสอนของท่านเป็นหนทางแห่งการภาวนาที่ผู้สอนผู้บรรยายได้ใช้เป็นหลักในการภาวนานะคะท่านก็ มีพระธรรมบาลชื่อว่าพระยีชีวาโมนี่คือพระธรรมบาลของชกเชนพระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์พระหัตถ์ซ้ายถือโถน้ำอมฤตประทานอายุยืนยาวแก่ ผู้ปฏิบัติธรรมและพระองค์มีอาภรณ์เป็นขนนกยูงค่ะก็ถือว่าเป็นพระธรรมบาลพิเศษของชกเชนในทิเบต ก็ประมาณนี้นะคะก็จบการบรรยายค่ะขอบคุณมาก
ไม่ทราบว่ามีท่านใดจะถาม